นี่ พิราบขาวชอบชีวิตแบบนี้ นี่นี่เมื่อคืนนี้นอนตรงนี้นะคะ เมื่อคืนนี้นอนตรงนี้นี่ นี่ ศาลากลางน้ำนี่ นอนตรงนี้ เมื่อคืนนี้นอนตรงนี้ โอ้ยเย็นสบาย ลมพัด ทั้งคืนเลย เย็นสบายมาก เมื่อคืนนี้พิราบขาวนอนตรงนี้แหละ เมื่อคืนน่ะ ชอบอยู่แบบนี้นะคะ ชอบแบบนี้ ชอบธรรมชาติแบบนี้ นี่ นี่ ชอบธรรมชาติแบบนี้ ทุ่งนา ท้องทุ่งนา โน่น โน่น อ๋อ นี่ ควาย อันนี้คือควาย ควาย เลี้ยง เพื่อนเขาไปเลี้ยงควาย อันนี้วันนี้มาบ้านเพื่อน นอนที่นี่ นอนที่นี่กินที่นี่แหละ บ้านเพื่อนเลี้ยงควายเนี่ย เห็นไหม นี่ ควาย ป่าว่าควาย ร่มเย็น โอ้ย สดชื่น ดีจังแหละ อืม โอ้ย เลย นี่ มะม่วง เดินแล้วก็ชนนะมะม่วงนะ มะม่วงมีอยู่ทุกหย่อมหญ้าเลย มีทุกจุดเลย ไม่ต้องไปซื้อกิโลละ สองร้อย สามร้อย อันนี้ อันนี้มันต้นอีหยังเนี่ย อ๋อ อันนี้ต้นหมักแซว อันนี้ต้นหมักแซว จักกะที่เอิ้นหมักแซว จักวะ อันนี้ต้น ต้นหมากแซวนะคะ เนี่ย หมากแซวอีสานน่ะ แต่ภาษาไทยไม่รู้แต่เขาเรียกต้นอะไรนี่ เยอะแยะเลย ดอก ดอกก็เยอะ แม่นบ่ อ๋อ นี่ ทุ่งนา ตามทุ่งนานี่ โน่นควาย นี่ชอบอย่างนี้แหละ อยู่อย่างนี้สบาย ชีวิตสุขสบาย พี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปแออัดอยู่ในกรุงเทพเลย แต่ตอนนี้มันต้องอยู่กรุงเทพไปก่อนนะ เพราะยังมีเวรมีกรรมกับกรุงเทพอยู่ ก็ต้องอยู่ไปก่อน นี่ นี่แหละ นี่ต้นหมักแซวนี่ ขายได้นะ ไม่ใช่ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ แล้วก็กินดองอะอร่อยด้วย หมักแซวเนี่ย ดองอร่อย นี่ มานี่ก็มีร่ม ใต้เนี่ย เดินมาใต้ร่มมะม่วงอะนะ รอบขอบบ่อเนี่ย ร่มมะม่วง เห็นไหม นี่ ทุกอย่างกินได้หมด อันนี้ก็จะเล้าเป็ด เป็ดนี่ก็มีไข่แล้วนะ มีไข่แล้ว อ่ะ เสียงเป็ดร้อง เปิดไม่ได้เดี๋ยวเป็ดออกมา อ่ะจุ๊กจ้าจุ๊กจ้า อันนี้เราปิด ปิดไข่ อ่ะเดี๋ยวรบกวนเขาไม่ต้องอยู่กับเขานาน รบกวนเขา นี่ นี่ มีต้นมะม่วง นี่บอ <laughs> บอ นี่วัว อันนี้วัว จ้องอะไรลูกหืม จ้องอะไรบอ จ้องอะไร มาเที่ยวมาเที่ยวหามาดูความหล่อ มาดูดูความหล่อของบอ ของบัว นะลูก นี่ ไม่ต้องหลบได้หรอกแหมรูปหล่อตายหลบหน้าไหม นี่บอนี่วัววัว นี่คอกวัว พี่น้องเอ้ยนู่น มะม่วงเยอะแยะไปหมดเลยสวนมะม่วงนะ นี่ อ๋อ นี่ ที่หลับที่นอนนอนเมื่อคืนนี้ก็นอนกลางน้ำเลยโอ้สบาย สุดจะสบายเลยอ่ะ สุดจะสบายสุดจะสบาย สุดจะสบาย